ครับสายตรวจชุด25นะครับลงพื้นที่มาตรวจกันทุกๆเช้านะครับ จุดเดิมครับอนุสาวรีย์ช้างสี่เศียรครับเช้าวันนี้นะครับ เช้านี้ครับเจอคนเร่ร่อนหนึ่งรายครับ รบกวนหน่อยพี่ คนนี้ก็จะมีปัญหาหน่อยหนึ่งเราก็ต้องขอบคุณมาก เช้าวันนี้นะครับ เวลา 6:20 นะครับ สายตรวจชุด25นะครับลงพื้นที่มาตรวจบริเวณช้างสี่เศียรนะครับ พบเจอบุคคลเร่ร่อนหนึ่งรายนะครับได้ทำการเรียกบอกกล่าวนะครับ โอเค วันนี้ครับจะแบ่งเป็น2คลิปนะครับคลิปช่วงเช้าครับเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ครับกวดขันไป1รายนะครับ เราก็ ต้องใช้ไหวพริบนะครับเราก็อาศัยคนเร่ร่อนนะครับที่ คุ้นเคยครับ ช่วยกันครับช่วยกัน ปลุกเรียก คนเร่ร่อน ที่หลับนอนตอนเช้านะครับ คนที่เคยมีปัญหากันนะครับเราจะรู้ว่าคนไหนมีปัญหาป้องกันอันตรายครับในการปลุกเรียกครับ เกิดเขาจะทำร้ายเรานะครับ เบื้องต้นครับ บริเวณด้านบนนะครับ บริเวณด้านบนช้างสี่เศียรครับ ไม่พบเจอนะครับ พบเจอแต่เสื้อผ้าตากไว้ แล้วคอมนะครับ อันนี้ครับ เช้าวันนี้ครับผู้คนกำลังสัญจรครับเอาเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ ขณะนี้เวลา 6:22 นะครับ สายตรวจ25ครับลงพื้นที่มาตรวจถึงบริเวณ จุด หอสมุดเมืองกรุงเทพมหานครแล้วก็ หน้ากองสลากเก่านะครับ จากการลงพื้นที่นะครับ ไม่พบเจอนะครับไม่พบเจอบุคคลเร่ร่อนหรือบุคคลไร้บ้านนะครับ แอบหลับนอนครับเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับเดี๋ยวเราไปตรวจกันต่อครับ ครับขณะนี้นะครับ สายตรวจ25นะครับลงพื้นที่มาตรวจถึงลง บริเวณ หน้าแม็กครับ ถึงโรงเรียนสตรีวิทยานะครับ เบื้องต้นนะครับจากการลงพื้นที่นะครับบาดวิถีทางเดินนะครับ ตลอดทางเดินครับยาวมาถึงนี้เลยครับ ทางเข้า ข้างโรงเรียนครับไม่พบเจอนะครับ ไม่พบเจอบุคคลเร่ร่อนหรือบุคคลไร้บ้านนะครับแอบหลับนอนนะครับ ครับขณะนี้ครับสายตรวจ25นะครับลงพื้นที่มาตรวจถึงบริเวณหน้าสภา ทนายความเก่านะครับตอนนี้เวลา 6:56 นะครับ ภาพจริงครับตรวจจริงครับ เบื้องต้นนะครับจากการลงพื้นที่นะครับ ตามภาพตามคลิปครับ นี่ครับ ตามนี้นะครับ นี่นะครับจุดแรก พบเจอกระดาษซุกไว้นะครับ แล้วก็หมวกรองเท้าวางไว้ตามซอกเสานะครับ ขวดน้ำพลาสติกครับแล้วก็บริเวณนี้สันนิษฐานว่าเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมา อาจจะมีการ แหวกเข้าไป นอนด้านในนะครับ นี่นะครับ เบื้องต้นนะครับ เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ ครับขณะนี้นะครับสายตรวจชุด25นะครับลงพื้นที่มาตรวจถึงนะครับ บริเวณจุดหน้าธอสนะครับบาทวิถีทางเดินครับหน้าธอสนะครับขณะนี้เวลา 7:06 น.ครับ จุดที่เคยมีปัญหานะครับจุดที่เคยมีปัญหาบริเวณนี้ครับตู้หยอด ตู้ใส่เงินของธอสนะครับก่อนหน้านี้ถ้าย้อนดูคลิปเก่านะครับมัน จะมีบุคคลไร้บ้านครับนำขยะมาซุกซ่อนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเช้าวันนี้นะครับไม่พบเจอนะครับไปตรวจกันต่อครับ ตรวจมาจนถึงนะครับ หน้าบริเวณเทเวศประกันภัยนะครับถ้าก่อนหน้านี้ครับจะย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับ จุดบริเวณนี้นะครับจะมีบุคคลไร้บ้านหรือบุคคลไร้เร่ร่อนนะครับ แอบหลับนอนนะครับเช้าวันนี้นะครับเช้าวันที่12นะครับ ไม่พบเจอนะครับ สรุปนะครับเช้าวันนี้นะครับเช้าวันที่12ครับตุลาคม สายตรวจ255นะครับลงพื้นที่ตรวจมา ตรวจบริเวณ อนุสาวรีย์ช้างสี่เศียร หน้ากองสลากเก่า หอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร หน้าแม็กโรงเรียนสตรีวิทยา หน้าสภาทนายความเก่า ทสและเทเวศประกันภัยครับเช้าวันนี้ครับพบเจอบุคคลเร่ร่อน หรือบุคคลไร้บ้านครับหลับนอน1รายครับเบื้องต้น สายตรวจชุด25นะครับ ได้ทำการ แจ้ง ผลักดัน ออกนอกพื้นที่ผลการปฏิบัติงานเช้านี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ